ตอนเด็กๆเลยครับจำได้ซิโก้เปลี่ยนตัวลงมายิงชนะพม่า
อ่าซีเกมที่ที่บรูไน
บอลซีเกมปีไหนผมจำไม่ได้เพราะว่าเด็กเด็กมาก
โมงเสยๆ
ใช่ใช่ที่ใช่ครับ
นั่นคือแมตช์นั้นใช่ไหมฮะ ทำไมอ่ะ
คือตอนนั้นยังดูบอลไม่ค่อยเป็นแต่ที่บ้านเขาเปิดกันแล้วเขาเฮกันผมก็เฮ้ยทีมชาติไทยยิงได้ชนะดีใจ
เออ เออ
ดูดูบอลไม่เป็นเลยแต่ว่ารู้จักซิโก้ตอนนั้นนะ
อ่าฮะครับ
ศักดิ์ศักดิ์สุรัตน์ตะวันศรีปาน ปิยพงษ์เป็นกัปตันทีมไม่ทีครับ โยไลเวนโยไลเวนยิงลูกนี้ เข้าไปแล้วครับโอ้ยลูกมันเด้งแล้วก็ โยไลเวนวิทูลอัตพล วิทูลอีกทีครับวิทูลกวาดวิทูลยิงลูกนี้เข้าไปแล้วครับตีเสมอได้สำเร็จในนาทีที่หกครับสองนาทีเท่านั้นไอ้สิงโตเผือกครับจับลูกพลิก เอาลูกลงพื้นวิทูลทูลปั่นซ้ายเข้ามาแม่ชกไว้ออกมาได้ครับลูกดอกปีพองมองเข้าไปแล้วครับเข้าไปแล้วสองหนึ่งครับนาทีที่เก้าเท่านั้นองจอจอดคงพลาดครับ วิทูลยิงซ้ายครับลูกนี้เข้าไปเลยครับโอ้ยอดเยี่ยมครับวิทูลเด็ดขาดจริงๆครับปั่นซ้ายนาทีที่ห้าของครึ่งหลังครับพอดิบพอดีครับที่ห้าสิบเอ็ดพม่าก็ตามมาแล้วมานึกว่าจะสบายครับดูครับ โอ้โหจีรวินกด รับอยู่แล้วครับวิ่งออกเข้าไปจนได้ครับมาลูกนี้วัชรพลไม่ปัดสวยจริงๆครับลูกนี้ทีมนี้ออกทีมนี้ออกแล้วไปทีมนี้ออกตามเข้ามาวางครับลูกนี้ยิงเข้าไปแล้วครับโอ้โหสวยจริงๆครับโยไลเวน สองที วันแต่ออกมา ตักตั้งก็ตักล็อกหลบครับสวยตักโยนมาหน้าตูมงเช็ดลูกนี้ย้อนเข้าไปแล้วครับเข้าไปแล้วสวยงามเหลือเกินครับเกียรติศักดิ์เสนาเมือง เข้าไปแล้วครับอีกสามนาทีจะหมดเวลาครับซิกโก้ครับตีลังกาไปแล้วพม่านั่งกันหมดเลยครับ
ไหน
นี่เลยครับชนะโอมาน สามศูนย์
<laughs> ล่าสุดนี่เอง
ครับ
ทำไมฮะ
โอ้สะใจฮะ
<laughs>
สามศูนย์ เป็นแมตช์ที่ประทับใจมาก
อืมดูในสนามไหมครับ
ดูครับดู
อืม เอ่อรู้สึกว่าเราเหนือกว่าเขา
ใช่ครับ
เออแต่ว่า เรามั่นใจไหมฮะว่าเราไปเยือนเราจะชนะ
ต้องต้องชนะครับ ต้องชนะ
هدف تايلاندي في مرمى المنتخب العماني. هدف
ไทยโอมาน
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ผมดูว่ามันหนุกดี
<laughs> เนี่ย
ไทยโอมานครับ
อ่าเนี่ย
ไทยโอมานตั้งแต่เอเชียนคัพเลยครับ
เออทำไมอ่ะเข้ามาดูพร้อม
สองพันเจ็ดอะ
ชนะครับ
กัน ที่นี่อะฮะ
ชนะ
ขนลุกไหม
ฮะ
ขนลุก
ลุกฮะ
ชอบไทยชนะหนาว
ก็เลยประทับใจแมตช์นี้
ครับ
คงเป็นโอมาน
ทำไมอ่ะ
อืม
คนดูเยอะ
ประมาณนั้นนะคะไม่ก็คือชอบชอบมาดูบอลไทยอยู่แล้วอะค่ะ
ใช่ป่ะเออ เออวันนั้นทีมชาติเล่นดีไหมครับ
ดีค่ะดีมาก
อ่าแล้วก็ชนะสามศูนย์ด้วยก็เลยประทับใจครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
كان معاه أحمد كانو وكان معاه قاسم سيد، لكن كرة مرسلة أمامية في مكان خطير.
لمصلحة المنتخب التايلاندي. أوه التايلاندي يضيف هدف ثاني. التايلاندي، المنتخب التايلاندي يضيف هدف ثاني. وعلى أخطاء
ก็ ออสเตรเลียกับโอมานสองนัดแรกครับ
เออทำไมฮะ
เล่นดีมากครับคือช่วยกันไล่ช่วยกันบีบแล้วก็จ่ายบอลสวย
เออ เออ
คนเขาเปรียบแบบบาร์ซ่าผมก็เห็นแบบนั้นอะ
كراسيل دان جادا يسجل ثاني أهداف المباراة في مرمى المنتخب العماني.
คือแมตช์ที่ชนะโอมานล่าสุดที่บ้านเราเลยครับสามประตูต่อศูนย์คือคือมัน มันเป็นเพราะว่าที่ผมเห็นคือวินดี้เชฟเฟอร์เข้ามาคุมแล้วเป็นการเล่นในบ้านของเรานัดแรกซึ่งก็อยากจะดูว่าสไตล์ของเราเนี่ยมันเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้างแล้วมันก็เปลี่ยนแปลงจริงๆโดยเฉพาะการสไตล์การเล่นบอลบนพื้นไม่ค่อยเน้นโยนมากสักเท่าไหร่ทีนี้ ก็คือแบบปกติเนี่ย หลายๆนัดที่ผ่านมาชนะแค่ลูกเดียวหรือแบบบางนัดเนี่ยก็จะโยนโยนอย่างเดียวแต่ทีเนี้ยอย่างนัดที่ผ่านมาอย่างที่เจอโอมานที่ชนะ สามศูนย์ นะครับคือมันเห็นได้ชัดว่าบอลพื้นเราเล่นเน้นบอลพื้นมากขึ้นแล้วสกอร์ก็น่าประทับใจด้วยตรงนั้นเลยครับ
ครับน้องผู้หญิงไทยโอมาน
ไทยโอมานพี่
คนดูเยอะไหม
เยอะพี่
เข้ามาดูไหม
เข้ามาดูครับ
อึ้งไหมเวลาชนะ
แน่นอนพี่ครับพี่
คนลุก ก็เลยชอบแบบนี้
ครับผมไม่เคยเห็นไทยเล่นขนาดนี้เลย
المنتخب التايلاندي ينتقل بسلاسة. لاحظ التمريرات، لا وجود لتغطيات. هدف هدف ثالث لمصلحة المنتخب التايلاندي. خطأ من مدافع يسجل في مرماه.
ก่อนจะมีตอน ที่ไทยเจอลิเวอร์พูลนะครับ
อ่าทำไมฮะ
ตีเสมอได้นี่ระดับไทยระดับประเทศไทยสามารถตีเสมอพรีเมียร์ลีกอังกฤษ
เออ
ว่าสุดยอดแล้ว
ครับอ่าน้องๆอ่ามีไหม
ก็มี ไทยกับลิเวอร์พูลเหมือนกัน
อ่าอ่า
มีหลายแมตช์นะครับมัน
ครับ
บอกไม่ถูก
มันเยอะมันมันบอกไม่ถูกครับ
ก็ประทับใจโดยรวม
มันบอกไม่ค่อยถูก
ๆอ่าไม่เป็นไรอ่ามีไหม
ไทยกับลิเวอร์พูลเหมือนกันครับ
อ่าเพราะมาดูวันนั้นด้วย
ครับ
อ่าฮะ
ผมว่าไทยกับเกาหลีตั้งแต่นู่นเลยครับที่ต้องเล่นต่อเวลาและไทยสามารถยิงแล้วก็ชนะได้ครับ
ดูทันเหรอ
ตอนนั้นพอคือพ่อเล่าให้ฟังแล้วก็มันมีเทปผมก็ไปดูครับ
จังหวะที่ทีมชาติเรามาตีเสมอครับในนาทีที่ เจ็ดสิบเอ็ด นะครับจังหวะทำชิ่งระหว่างธีรศิลป์กับสุธีสุขสมกิจครับแล้วสุดท้ายนะครับเป็นสุธีครับที่กดลูกนี้ด้วยเท้าซ้ายเข้าไปนะครับอย่างสวยงามเลยครับประตูนี้
ไม่ต้องจับเลยครับสุธีสุขสมกิจ ทำชิ่งกันดีนะครับและตรงนั้นนะผู้เล่นกองหลังของลิเวอร์พูลสองคนหลงไปหมดครับพยายามที่จะเข้าไปประกบธีรศิลป์แดง เปิดพื้นที่ให้กับสุธีสุขสมกิจนะครับและก็ต้องชมธีรศิลป์ด้วยเหมือนกันครับคือถ้าบอลเมื่อสักครู่ธีรศิลป์จับไม่เปิดบอลจังหวะเดียวมาให้ สุธีสุขสมกิจคงหมดสิทธิ์ยิงแน่ครับ
ใช่
ผมจำไม่ได้นะว่าเอเชียนเกมครั้งที่เท่าไหร่แต่ผมจำได้ว่าคนเนี่ยล้นลงไปในสนามศุภชลาศัยรู้สึกว่าแมตช์นั้นจะเป็นพี่ตุ๊กปิยพงษ์ยิงเกาหลีใต้รู้สึกชนะ
เออ ครับ เออ อืม
แล้วแล้ว ผมว่า ภาพเหตุการณ์ตอนนั้นถ้าเป็นฟุตบอลสมัยนี้นะผมว่าเมืองไทยโดนแบน เพราะมันล้นไปถึงเส้นขอบ
เออ
มันไม่เคยเจอผมตั้งแต่ดูบอลมาไม่เคยเจอสนามแตกเท่าเท่าครั้งนั้นผมประทับใจแมตช์นั้นมากแต่จำไม่ได้ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าไทยไทยเราได้ได้อันดับที่เท่าไหร่แต่แมตช์นั้นคนเยอะมาก
ก็คงเป็น แมตช์เอเชียนเกมที่ยิงเกาหลี
ว่าแล้วเชียวว่าแล้วเชียว
อ่า
พี่ธวัชชัย
ธวัชชัยยิงประมาณสี่สิบหลาได้อ่า
ทำไมฮะ
ก็ให้จำความได้เราก็ก็เป็นครั้งสุดท้ายเราเจอเกาหลีชุดใหญ่จริงๆอะเนาะแล้วก็เอ่อก็เป็นลูกที่สวยงามด้วยแล้วก็เหลือเก้าคนด้วย
เออ ครับ เออเลยประทับใจฮะ
เออครับ ครับ
จริงๆครับเชียร์เกาหลีใต้ตกรอบครับโอ้โห คงจะสะใจแฟนทั้งประเทศแล้วครับธวัชชัยดำรงองค์ตระกูลครับโอ้โห ทำได้จริงๆครับไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อครับใครว่าปาฏิหาริย์ไม่มีก็ไม่ได้แล้วนะครับเกาหลีใต้แพ้ไทยครับโอ้โห ไทยชนะครับไทยชนะสองประตูต่อหนึ่งหลังจากเกมในช่วงทดเวลาผ่านไปเพียงแค่ห้านาทีเศษเกาหลีใต้ร้องไห้ครับไทยเก้าคนเข้าสู่รอบสี่ทีมสุดท้ายได้ครับเรามาดูกันอีกครั้งครับลูกนี้ธวัชชัยดำรงองค์ตระกูลนะครับ จากฟรีคิกที่ดุสิตเคลียร์มาธวัชชัยยิงโอ้โหไม่มีลูกไหนจะงดงามที่สุดเท่าลูกนี้อีกแล้วครับ นี่ครับจากระยะ ประมาณเกือบสามสิบหลานะครับเพราะว่ามุมนั้นมาน้อย โอ้โหเยี่ยมจริงๆครับลูกยิงของธวัชชัยลูกนี้ สุดยอดครับสุดยอดคิมบุกกี้หมดสิทธิ์นะครับบอลเสียบใต้คานเข้าไปโอ้ โห เยี่ยมครับไทยธวัชชัยดำรงออกตระกูลครับ
อ่าเกาหลีใต้กับไทยในสนามนี้ครับ
ทำไมครับ
สุดยอดจริงครับ ไม่มีคำบรรยาย
เออ
เก้าคนสิบเอ็ดคนได้
อ๋อ
Thailand only ครับ
แมตช์เกาหลีใต้ที่เราชนะเกาหลีใต้ที่นี่ครับ
ดูทุกคนจะประทับใจแมตช์
เพราะว่าแมตช์ก็อยู่ในสนามก็คือแบบขนลุกกับพูดอะไรแล้วขนลุกที
น่าจะเป็นอ่าเอเชียนเกมครับ
อ่าเจอเกาหลีใต้
ใช่ที่ธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลครับ
อยู่ในสนามไหม
ตอนนั้นผมยังเด็กอยู่เลย ไม่ได้อยู่อยู่ในจออ่าครับประทับใจ
ประทับใจ
ต้อง
เพราะว่า
เอเชียนเกมอะครับ
เออ
ที่ไทยดับเกาหลีใต้ไป สองหนึ่ง
ทำไมฮะ
ก็แมตช์นั้นพอดี ผมช่วงนั้นน่าจะอยู่อยู่ที่แพร่อยู่ครับได้ดูถ่ายทอดสดแล้วก็ช่วงนั้นมันก็ ช่วงทดเวลาแล้วมันมันบีบหัวใจอะครับบีบหัวใจแล้วก็พอยิงเข้าเสร็จปุ๊บก็ คลายอารมณ์ได้เต็มที่สะใจสะใจได้เต็มที่
อาจจะเป็นแมตช์ที่เอเชียนเกม ที่ที่ชนะเกาหลี
ทำไมฮะ
ก็แบบมันสะใจเหมือนกัน
เออ เหลือ ไม่ค่อยชนะเกาหลีเท่าไหร่
แต่ก่อนก็ผมก็ไม่ค่อยมาดูสนามเท่าไหร่ส่วนมากติดตามทางทีวี
ครับ เออ ก็เลย
ถ้าที่แต่มาดูอย่างแมตช์นั้นมาดูด้วยแล้วสะใจ
ชนะด้วยขนลุกไหม
โอ้โห มันจะร้องไห้เลย มันตื้นตันใจ
ครับ
ลงไปแล้วเป็น super sub เป็นฮีโร่ครับลงไปในช่วงทด ลงไปในช่วงก่อนหมดเวลาเจ็ดนาทีครับโอ้โห ไม่น่าเชื่อครับว่านี่คุณถั่วแระเชิญยิ้มครับเชียร์ลีดเดอร์คนหนึ่งของไทยไทยเข้าสู่รอบสี่ทีมสุดท้ายครับมาเป็นวันที่ยิ่งใหญ่ของวงการ Football ไทยอย่างแท้จริงครับเก้าคนครับชนะเกาหลีใต้ที่มีสิบเอ็ดคนได้ ผ่านเข้ารอบสุดท้าย Football โลกมาสี่สมัยครับเกาหลีใต้แพ้ไทยในวันนี้ทั้งนั้นที่ไทยมีเก้าคนเท่านั้นครับ เยี่ยมครับเรียวธวัชชัยไปจับไม้จับมือแสดงความยินดีกับแฟนๆเอาธงไทยมาโบกเลยครับ โอ้โหนี่คือวันอันยิ่งใหญ่ของวงการ Football ไทยครับ ไม่ว่าในรอบสี่ทีมสุดท้ายไทยจะทำได้แค่ไหนนะครับจะเป็นแชมป์เป็นรองแชมป์อันดับสามหรืออันดับสี่นี่คือวันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครับ โอ้โหนี่ครับและฮีโร่ครับธวัชชัยดำรงอ่องตระกูล ไทยสองเกาหลีใต้หนึ่งครับไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับใครไม่ได้ดูเกมนี้ถือว่า พลาดอย่างร้ายแรงเลยนะครับโอ้โห ว่านี่ครับ นี่เป็นเกมที่ถือได้ว่าปาฏิหาริย์สุดยอด
ที่ผมจำได้ก็มีนึกถึงอันดับแรกก็น่าจะเป็นเอเชียนเกมลูกยิงของธวัชชัย
เกาหลีใต้
ครับผมเกาหลีใต้เอเชียนเกม
เอเชียนเกม เกม แมตช์เนี่ย
เกาหลีใต้
ใช่
ที่เหลือเก้าคน
ใช่ที่เหลือเก้าคนแล้วก็ ที่ที่ที่ ธวัชชัยใช่ไหม
ใช่ครับ
ยิงจากเกาหลีใต้ แมตช์นั้น ว่า ในใจก็ ก็คือบอกบอกลูกชายเลยคือนั่งแบบร้องไห้เลยน้ำตาซึมเลย ก็นั้นยังยังอยู่ในใจถึงวันนี้
คงจะสะใจแฟนทั้งประเทศนะครับ ดำรงองตระกูลครับโอ้โห ทำได้จริงๆครับไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อครับไทย ไทยก้าวเข้าสู่รอบสี่ทีมสุดท้ายได้ครับเรามาดูกันอีกครั้งครับลูกนี้วัชชัยดำรงองตระกูลนะครับจากฟรีคิกที่สุธินเคลียร์มาธงชัยยิงโอ้โหไม่มีลูกไหนจะเล่นงานครับเข้าลูกนี้อีก